สวัสดีค่ะ แฟนเพจ MG ของเจี๊ยบทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะเจี๊ยบมากับ MG5 นะคะ รุ่น D Plus ค่ะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของปี 2022 นะคะ และบอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ MG อะค่ะ คิดว่าจะมียอดขายอะค่ะ แบบถล่มทลาย เพื่อมาช่วยให้ยอด MG5 นะคะผลักดันขึ้นไป ปกติแล้ว MG5 ก็ส่งมอบกันไม่ทันอยู่แล้ว พอมาเจอรุ่นนี้เข้าไปจะบอกเลยมันว้าวมากๆเลยนะคะ ด้วยฟังก์ชันที่เขาจัดมาให้เทียบเท่ากับรุ่น X ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ารถคันนี้มีการตกแต่งดีไซน์อะไรมาบ้างนะคะ ด้านหน้าค่ะ จะเป็นไฟหน้าแบบ LED นะคะ และที่สำคัญค่ะ ตัวกระจังหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ piano black ขนาดใหญ่พร้อมโลโก้ MG ซึ่งกระจังหน้าเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นกระจังหน้าลักษณะของ Burning Grille นะคะ และตัวนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ชายล่างมันจะเป็นสีดำนะคะ เป็นสีดำ piano black นะคะ คันนี้ค่ะด้านหน้าหล่อแบบนี้แล้วนะคะ แถมค่ะ มีกล้อง 360 องศาให้ด้วยนะคะ ซึ่ง MG5 D Plus เนี่ยเขาจัดตัวนี้มาให้พร้อมด้วยซันรูฟค่ะ และนี่ค่ะล้อแม็กลายใหม่นะคะ คือปกติ MG5D ค่ะจะไม่ใช่ล้อแม็กลายนี้ แต่ MG5D Plus นะคะเขาจัดให้เลยนะคะ เป็นแม็กแบบนี้เลยค่ะ เหมือนรุ่น X แล้วก็ขนาดยางเป็น 215/50 R17 แบบนี้เลยค่ะ เห็นด้านหน้าด้านข้างหล่อแบบนี้แล้วยังไม่พอเห็นไหมคะ ตัวนี้เขาก็มีการเสริมหล่อให้ด้วยคิ้วโครเมียมอยู่แล้วนะคะ MG5D Plus เนี่ยนะคะ ลักษณะพิเศษของเขามีให้เลือกอีกเยอะนะคะ ในฟังก์ชันภายในเดี๋ยวเจ๊จะพาไปดูท้ายรถกันก่อน เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันเลยค่ะ ด้านหลังนะคะของ MG5 นะคะ รุ่นนี้นะคะเขาจะเป็นไฟท้ายนะคะ แบบอุ้งมือเสือขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ และมีเซ็นเซอร์ค่ะ ให้ 3 จุดนะคะ มีไฟท่อซ้ายขวา มีไฟทับทิมซ้ายขวาตัวนี้นะคะ และโชว์ดิสเซนเซอร์เป็นแบบสีดำด้านนะคะ ไม่พอเท่านั้นภายนอกหล่อแบบนี้เราไปดูภายในกันค่ะ เพราะว่าจัดออกมาได้ว้าวจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูภายในของ MG5 รุ่น D Plus กันนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ 10 นิ้วเลยค่ะ และมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยก็มีให้ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นควบคุมเครื่องเสียงนะคะ หรือควบคุมความเร็วนะคะ และหน้าจอ TFT ก็เป็นหน้าจอที่มีขนาดใหญ่และดูดีมากๆนะคะ ตัวนี้ อย่างที่เจ๊บอกค่ะ MG5 รุ่นนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,500 นะคะ แต่ด้วยแรงม้า 114 แรงม้า และด้วยฟังก์ชันแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เบาะปรับไฟฟ้านะคะสรูปมีให้ครบเห็นไหมคะ ราคา 679,000 บาท คันนี้จะบอกแล้วมันว้าวจริง และรุ่นนี้ที่เจี๊ยบอยู่คือรุ่น D พัทซึ่งภายในอะค่ะของสีเหลืองอะค่ะจะไม่เหมือนรุ่นอื่นนะคะ เพราะสีเหลืองเนี่ยค่ะ ตัวเบาะนั่งของเขาอะค่ะ จะเป็นหมอนเขาเรียกพนักพิงนะคะ หัวหมอนก็จะเป็นสีดำแต่ว่าจะมีแค่แถบสีแดงเท่านั้นนะคะ ในการมาตัดเส้นสายนะคะ เพื่อให้รถอะค่ะมันดูเข้ากันเพราะด้วยรถสีเหลืองภายในเขาก็เลยจะเป็นลักษณะพิเศษแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นกันนะคะ ว่าเจี๊ยบมีโปรโมชั่นอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้าง สำหรับลูกค้าที่จะออก MG5 นะคะ เจี๊ยบจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะคะ MG5 D Plus ชุดแต่งรอบคันค่ะ หรือลูกค้าอยากจะได้เป็นแม็กขอบ 18 นะคะ อยากได้แบบไหนโทรมาปรึกษาเจี๊ยบได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0929914965 หรือจะทักเข้ามาที่ช่องทาง Line แอดนะคะ @ นะคะ MG 2000 นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆของ MG นะคะ ที่จะมาอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ